กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอแม่มันยังอีกบานนี้พี่น้อง จากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ถึงสิ่งนี้ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าฟ้าหลังฝนของแพรวซันงดงามเสมอ นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของที่ทางพระเอกซันได้โพสต์นั้นเพิ่นกะได้ลงภาพหน้าเวทีนั่นเองพี่น้อง เป็นในภาพในส่วนของทาง เอฟ ซี มารับชมหน้าเวทีอย่างล้นหลาม แล้วก็ในส่วนของทางพระเอกซันได้โพสต์นั้น บอกว่าขอขอบคุณพี่น้องชาวพัทยาที่มาม่วนมาจอยกับพวกเราในวันนี้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวที ขอบคุณของกินของฝากจากแม่ๆพี่ๆ ขอบคุณสำหรับความฮักความแพงครับ แล้วเพิ่นกะขอบคุณผู้จัดเจ้าหน้าที่ แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสคณะสงฆ์วัดบุญสัมพันธ์พัทยาชลบุรี ขอบคุณทีมงานแสงทอง แล้วก็ได้ตบท้ายด้วยว่า วันนี้การแสดงมีวาจาใดที่ไม่สุภาพ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ลงรายละเอียดมาลัยน้ำใจในส่วนของทางแพรวซันนั่นเองพี่น้อง หลังจากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ภาพดังกล่าวแล้วก็โพสต์ดังกล่าวนี้ทาง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ทันที ปังสุดๆ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ขอให้ปังๆ มีคนรักมากๆ แบบนี้ตลอดไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าป๊าดคนหลายคักหลายแน่ เป็นไงพลังเงียบเริ่มออกมาแล้ว ให้กำลังใจแพรวซัน ต่อจากนี้ขอให้แพรวพราวแสงทองน้องซัน และคณะมีงานเต็มทุกๆเดือน ทุกๆปี เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย เอฟ ซี เพิ่มเยอะๆ เป็นล้านเท่า รวยๆ ปังๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าหลังแต่งงานยิ่งปัง รอน้องแฝดคงปังมาก พ่อแม่ลูกขึ้นเวทีพร้อมกัน ครอบครัวอบอุ่น พ่อซันแม่แพรว รวยรวยปังปัง ยิ่งยิ่งขึ้นไปบ้านแสงทอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นจังไดผ่านดราม่ามาขนาดนี้ ฟ้าหลังฝนก็เลยสดใสแล้วตอนนี้ เอฟ ซี เยอะมาก มาให้กำลังใจแพรวพราว หนาแน่นมาก แฟนคลับหน้าเวที แน่นสุดๆ บางเมนก็บอกว่า ตะโกนให้ก้องฟ้า บอกพวกมันที่ว่าให้ไม่มีใครดู มาแหกตาดูได้เลย ปาดบางท่านก็บอกว่าเป็นยังไง คนเยอะขนาดนี้ มีใครดราม่าอีกหรือไม่ บางท่านก็บอกว่าคนเยอะมากๆ สุดยอด เอส พี บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอให้ปังๆรวยๆแบบนี้ตลอดไปเด้อ หลังแต่งคือปังมาก น่าจะแต่งกันตั้งนานแล้ว พอหลังแต่งงานมีงานปังเยอะมาก ดวงทั้งสองหนุนกันดีมากๆ บางท่านก็บอกว่ามีคนรักทั้งหน้าจอ หน้าเวที ดีใจด้วยมากๆค่ะ หลังแต่งปังมากว่าซั่นพี่น้องป้าดหลายคนหลายคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นกะ ส่วนมากก็บอกว่าพอทั้งสองแต่งงานกันแล้ว มีแต่ปังกับปังประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็บอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ผ่านดราม่าผ่านเรื่องเล่ามากขนาดนี้ แต่ก็ยังมีแฟนคลับหนาแน่นขนาดนี้ว่าซั่น แล้วก็ยังมีในส่วนของทางบางคอมเมนต์นะพี่น้องถึงกับโวทันทีว่าให้มาดูหน้าเวทีแพรวพราว ใครบอกไม่มีใครจ้าง ใครบอกไม่มีคนดู มาแหกตาดูประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า